ตอนนี้เป็นที่ ชัดเจนว่า มินอ่องหล่าย แค้น หม่องชิตูมาก ส่วนเรื่องที่สามก็คือ เมียวดีนี่แหละครับ ตอนนี้เป็นที่ ชัดเจนว่า มินอ่องหล่าย แค้น หม่องชิตูมาก ได้ออกคำสั่งให้โจมตีฐานปฏิบัติการของกองกำลัง เค เอ็น เอ เค เอ็น เอ หรือกะเหรี่ยง Nation Army แต่ก่อนก็คือกองกำลังของหม่องชิตู บี จี เอฟ Border Guard Force กองกำลังปกป้องชายแดนมีพื้นที่ควบคุมเก็บค่าคุ้มครองจากธุรกิจ ของกลุ่มทุนจีนทั้งสีขาว สีเทาสีดำ อยู่สามเมืองเมืองหนึ่งก็คือเมวดี เมืองที่สองก็คือชเวโกโก เมืองที่สามก็คือ เค เค ปาร์ค เพื่อเอาไปใช้ในการทำนุบำรุง กองทหารและก็ส่งส่วยตรงนี้ต่อไปที่เนปิดอ พื้นที่ควบคุมของ บี จี เอฟ ก็ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไล่ยาวลงมาจนถึงจังหวัดราชบุรีนะครับกองกำลัง ปกป้องชายแดน บี จี เอฟ ก็คือหม่องชิตูนี่แหละครับเป็นหัวหน้าหม่องชิตูนี่เขาเป็นกะเหรี่ยงกลุ่มนี้ก็เป็นกะเหรี่ยงแต่ไปเข้ากับทหารพม่า เมื่อถอนตัวจากทหารพม่าก็มาสนับสนุน เค เอ็น ยู หม่องชิตูเนี่ย อุดมการณ์มีมากขนาดไหนไม่ทราบ รู้แต่ว่า คุ้มครองธุรกิจของเหล่าคนจีนทั้งหลายในเมืองเมวดี ในเมืองชเวโกโกในเมืองเคเคปาร์คแล้วก็ลากลากยาวมาจนถึงเนี่ย ด่านน้ำพุร้อน หรือแม้กระทั่งตรงข้ามเจดีย์สามองค์นี่ก็เป็นเขตอิทธิพลของ บี จี เอฟ เขา เมื่อ บี จี เอฟ ผันตัวไปอยู่กับกลุ่มต่อต้านมินอ่องหล่าย ก็ทำให้ทหารของเมียนมาซึ่งไม่ค่อยอยู่ในพื้นที่นี้ หมดศักยภาพในการที่จะต่อต้านสุดท้ายเมียวดีก็ตกเป็นของ กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายที่ไม่เอาด้วยกับมินอ่องหล่าย จะสถาปนารัฐ กอทูเลขึ้น เมียนมา ไม่ไว้หม่องชิตูครับ นี่คือ กระแสข่าวที่ออกมาตอนนี้เป้าหมายของเครื่องบินทิ้งระเบิด ไม่ว่าจะเป็นมิกยี่สิบเก้า มิกยี่สิบห้า ของเมียนมาเนี่ยก็จะถล่ม ฐานปฏิบัติการลำดับหนึ่งก็คือเลือกของ เค เอ็น เอ ก็คือกองกำลังของหม่องชิตูนี่แหละจะเป็นกองกำลังแรกที่ทหารเมียนมา อยากจะแก้แค้นเพราะถือว่า ชิตูเนี่ย ทรยศเขา ส่วนกองกำลังที่เป็นหน้าด่านสุดของ กะเหรี่ยงก็คือ เค เอ็น แอล เอ นั้นก็มีกำลังรบที่มีความสามารถ กำลังรบที่มีความสามารถสามารถละลายกองกำลังแรก ที่แทรกซึมมาตามถนนสายเก่าเชื่อมระหว่างหมู่บ้านที่จะผ่านภูเขาและข้ามมาเมืองเวมวดีก็ถูกละลายไปนะครับ อันนี้มาถนนลูกลังนะไม่ได้มาถนนลาดยางถนนลาดยางมีสองเส้นสายเอเชีย กับสายเก่าส่วนถนนลูกลังนี่ลัดมาเขาเรียกว่าทางเฉพาะ นี่ก็ถูกละลายไป คำถามก็คือว่า มินออนไลน์เนี่ย จะจริงจังในการที่จะใช้เครื่องบิน ทิ้งระเบิดถล่มเมืองเมวดีไหม นี่คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สอง พลเอกโซวิน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัวหลังจากที่ถูกโดรนของกลุ่มกองกำลังปกป้องประชาชนถล่มห้องบัญชาการ ที่อยู่ ในค่าย เมืองลัดวัน ซึ่งเป็นค่ายเล็กๆใกล้ๆกับมาละแม่ง ยังไม่รู้ว่า ตามที่มีข่าวว่าได้รับบาดเจ็บนั้น ได้รับบาดเจ็บมากขนาดไหน หรือ ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย หายไปจากจอ ตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าโซวิน ขับเคลื่อนอะไรบ้าง มันจึงเกิดความลังเลสงสัยขึ้น พร้อมกันนั้น กองกำลังของหม่องชิตู กะเหรี่ยงเนชั่นอาร์มี่ก็ประกาศเกณฑ์ทหารครับรายได้เดือนละ ห้าพัน บาท ใครต้องการจะเข้าไปเป็นทหารของ เค เอ็น เอ เนี่ยมาสมัครทันทีเลยรายได้เดือนละ ห้าพัน บาทไทยจ่ายเป็นเงินบาทนะครับ ตอนนี้คนจำนวนมากก็แห่กันเข้าไป หมายความว่า ระหว่าง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เค เอ็น เอ จะเป็นสามส่วนหลัก ในการควบคุมพื้นที่ทั้งหมด ของ รัฐกะเหรี่ยง นั่นคือแหล่งผลประโยชน์ขนาดใหญ่ตั้งแต่ชเวโกโกเมวดีไปจนถึงเคเคปาร์ค ก็ว่ากันไปครับ แต่สิ่งที่เราจะต้อง ประเมินตอนนี้ก็คือหนึ่ง การตัดสินใจของ มินอ่องหล่าย จะ ทิ้งระเบิดทำลายเมวดีหรือไม่ประเภทว่า ถ้ากูไม่ได้มึงก็ไม่ได้เหมือนกัน จะคิดอย่างนี้ไหม ถ้าคิดอย่างนี้สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ ผู้อพยพจำนวนมหาศาล ที่คาดหมายว่าหนึ่งแสนคนนั้น น่าจะไม่พอครับน่าจะเกินนะ ประการที่สอง จับตาดูว่าโซวิน ในฐานะผู้นำหมายเลขสอง จะทำการรัฐประหารยึดอำนาจ จาก มินอ่องหล่ายเมื่อไหร่ หรือจะเป็นคณะนายทหารหนุ่มอย่างเติร์กของตัดมาดอ ที่กำลังก่อวอร์ดขึ้น เพื่อจะรัฐประหารยึดอำนาจจากมินอ่องหล่าย ชุดที่แล้วถูกจับกุมไปแล้ว ทหารแก่กับทหารหนุ่มกลุ่มหนึ่งถูกจับกุมไป ตอนนี้ก็มีทหารหนุ่มกลุ่มหนึ่ง ที่อยู่ บริเวณ ตัดมาดอซึ่งเป็นทหารของเมียนมานั่นแหละครับ กำลังสมคบคิดกัน ในการที่จะรัฐประหารยึดอำนาจจากมินอ่องหล่าย สองสามสถานการณ์นี้จะเป็นตัวชี้ความเป็นไป ของอำนาจการปกครองของสภา ทหารของเมียนมาที่ยึดกุมประเทศอยู่ตอนนี้ สภาพตอนนี้ก็คือรอ รอ เราก็ตั้งรับ กลุ่มที่รบกันในพม่าก็คือรอ นี่คือสถานการณ์สามสถานการณ์ที่มีผลกระทบกับไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ แจ้งให้ทุกท่านทราบ ดังนั้นเมื่อพูดถึงสถานการณ์ต่างประเทศแล้วก็เข้ามาเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ ปาหี ที่รักและเคารพ